สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรียกกำลังต่อแถวของคิวการเล่น T-Express ค่ะ ซึ่งสรรพคุณของอันนี้นะคะ เป็นรถไฟเหาะรางไม้ค่ะ เป็นจุดพีคของเอเวอร์แลนด์เลยค่ะ ดูจากรางค่ะ ดูจากราง นี่เสียงค่ะนี่เสียงนะคะตื่นเต้นค่ะ ใช้เวลาในการต่อหนึ่งชั่วโมง ใช้เวลาในการต่อหนึ่งชั่วโมงกับการเล่น
สามนาที
สามนาทีเท่านั้น คุ้มค่ะ คุ้มจริงๆ มาจัดเต็ม ได้ยินแล้วมันขนลุก อยากจะเล่นเร็วๆ อยากจะแทรกคิวแต่ไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นตัวแทนประเทศไทย ที่จะมาบรรลุ I'm sorry I'm so sorry but I love you ไม่ใช่ไม่ใช่ บิ๊กแบงก็มาเมื่อกี้เห็นแค่กินล่อฉันอีกแล้ว แถวขยับแล้วค่ะ ดูหน้าตาสีหน้าพวกเรานะคะ ก่อนก่อนขึ้นนะคะ และจะถ่าย after ค่ะ อันนี้คือ before before and after อย่าโอ้ see you next time.